เปื้อนหลายคนถามว่ามาเดี๋ยวนี้ยังหนาวอยู่ก่อนะเจ้า หิมะก็ยังอ่าเหมือนเดิมนะเจ้า วันนี้ก็ยังลงน้อยๆโปรยปรายอยู่นะเจ้า แต่จะบ่ลงหนาๆแล้วนะเจ้า ลงคือในพื้นดินกับอ่าบนต้นไม้ก็ยังมีอยู่นะเจ้า แต่ว่าจะบ่ลงอ่าแบบเหมือนฝนตกนะเจ้า วันนี้มียายแมวก็เป็นแหมวันหนึ่งที่ปาเปื้อนๆเฮาเดินเลาะแหมแล้วนะเจ้า พอไปตังใดก็มีแต่หิมะนะเจ้าหน้าอย่างอีไปตรงไหนก็ดูคล้ายๆกันไปเหี่ยหมดนะเจ้าบ่ฮู้ว่าจะเอาอ่าภาพบรรยากาศแบบไหนมาฝากคือเปื้อนๆเฮากันเหมือนกันนะเจ้า ก็อย่างที่หันนี่ละเจ้า พอไปตังใดก็มีแต่หิมะนะเจ้า ก็มายืนก็ก้อยหมุนบริเวณนี้ให้เปื้อนๆเฮาได้พอได้หันกันว่าบริเวณรอบๆที่แม่ยายแมวยืนอยู่นี่นะเจ้า เป็นยังไดพ้องเจ้า ตรงนี้ก็คืออ่าข้างในจะเป็นข้างในฮะนะเจ้า ข้างในเส้นถนนที่เข้าไปข้างในนี่โซนนี้ก็จะเป็นพวกบ้านพักนะเจ้า ว่าบ้านพักคือเอ่อคนที่เขามาแอวมาเจ้านะเจ้า จะเป็นจะเป็นบ้านพักเป็นหลังเป็นหลังยี่อี้นะเจ้า ตรงซุ้มน้อยๆนี่ก็คืออ่าถังขยะเนาะ ถังขยะของบ้านพักแถวนี้นะเจ้า เพราะว่าหิมะก็ยังลงโปรยปรายอยู่นะเจ้า ยังลงโปรยปรายน้อยๆอยู่เนาะ นี่นะเจ้าแต่ละหลังแต่ละหลังนะเจ้า ถ้าเราจะมาอยู่เมินนะเจ้า เรามาเจ้าอันเจ้าเป็นเดือนเลยนะเจ้า นี่ก็คือสภาพอากาศของวันนี้เนาะ ก็ยังมีหิมะยังอี้อยู่นะเจ้า จะบ่มีผู้คนเดินมาออกมาตั้งนอกเลยนะเจ้า เพราะมันหนาวน่าจะเดินออกมาตรงนอกถนนนี่ป้าเปื้อนๆเฮาได้พอได้หันกันเด้อว่าเป็นอย่างใดนะเจ้า บริเวณสองข้างทางก็จะมีเป็นเป็นป่านะเจ้า ที่นี่เปิ้นจะบ่ค่อยตัดไม้เนาะ เปิ้นจะบ่ค่อยตัดไม้ อ่า เปิ้นจะอ่าสร้างบ้าน แต่ว่าต้นไม้ก็ยังอยู่บริเวณรอบๆบ้านนะเจ้า เปิ้นจะบ่ตัดทั้งหมดเนาะ ก็ก้อยหมุนให้เปิ้นๆเฮาได้พอได้หันกันเด้อ มาจ้า มาแอวฟินแลนด์ด้วยกันเด้อจ้า ประเทศที่อ่าผู้คนมีความสุขนะเจ้า ที่เปิ้นล่ำลือนะเจ้า มีหลายๆคนหลายๆท่านก็อยากปรารถนาจะจะมาอยู่ประเทศนี้นะเจ้า แต่ว่ามาพอแล้วเจ้าหนาวขนาดนี้ยังอยากจะมาอยู่กันเห็นก็เจ้า ถ้าเฮามาใหม่ๆนี่เฮาก็อยากอยู่นะเจ้า แต่พอเฮามาอยู่มันเมินแล้วมันหนาวนะเจ้า มันหนาวเฮาก็คิดถึงแสงแสงแดดบ้านเฮาเนาะ เฮามาใหม่ๆ เฮามาหันอย่างอี้ก็ตื่นเต้นนะเจ้า นี่ก็จะมีแต่รถขูดหิมะนะเจ้า รถขูดหิมะก็มาก็อ่าขูดกองไว้เป็นกองเป็นกองอย่างอี้นะเจ้า นี่เด้อก็รถขูดหิมะนะเจ้า ทั้งขูดทั้งดันนะเจ้า ก็มีแค่รถขูดหิมะผ่านมาเนาะ ข้างๆที่จะเงียบนะเจ้า บ่ค่อยมีผู้คนเอ่อเดินเต่าใดนะเจ้า ตรงนี้ก็คือสถานที่แอ่วเหมือนกันนะเจ้า สถานที่แอ่วแต่เพียงแต่ว่าในนี่มันจะเป็นที่พักนะเจ้า เป็นที่พัก ถ้าคนไหนอยากจะแอ่วก็มาแอ่วอันก็มาพักแล้วก็ก็ขับรถออกไปแอ่วตังนอกนะเจ้า ถามว่าแอ่วตังนอกมีหยังให้แอ่วพ่องมีไก่หิมะอย่างอี้นะเจ้า แม่นละ ไปพอกับหิมะนะเจ้า เดินแอ่วพอหิมะเด้อ ก็ถ้าเฮาอ่าจะขับรถของเฮาเองไปก็ได้นะเจ้า บ่อั้นก็คือเปิ้นก็มีรถให้เจ้านะเจ้า เปิ้นก็มีรถอ่าอย่างมอเตอร์ไซค์อย่างอี้ให้เฮาเจ้านะเจ้า เดี๋ยวจะก้อยๆหมุนบริเวณนี้นะเจ้า เดี๋ยวจะปาเปิ้นๆเฮาไปพอว่ารถที่เปิ้นมีไว้ให้เจ้าเป็นแบบไหนนะเจ้า อันนี้ก็คือรถที่เปิ้นมีไว้ให้เจ้าอ่าไปกลางป่านะเจ้า ไปแอ่วพอหิมะเนาะ ไปสัมผัสหิมะด้วยกันนะเจ้า นี่นะเจ้าก็คือจะเป็นธุรกิจของเขาที่นี่เลยเนาะ บริเวณนี้ก็อ่ามันเป็นโซนบริเวณบ้านพักนะเจ้า บ้านพักในเขตของใครของมันนะเจ้า ที่ว่าอยู่กันเป็นทีละหลังอย่างอี้นะเจ้า ถ้าเฮาบ่เจ้าเป็นอย่างอี้เฮาก็ไปอ่าเจ้าพักอยู่ที่โรงแรมก็ได้นะเจ้า อันนี้ถ้าในนี้นี่มีอำนวยความสะดวกทุกสิ่งทุกอย่างนะเจ้า ถ้าเฮามาแล้วก็เหมือนเฮาอยู่ในบ้านของเฮาเองเลยนะเจ้า มีตึงเสาหน้ามีกู้สิ่งกู้อย่างในหั้นเลยนะเจ้า ก็ขอบคุณเปื่อนทุกผู้ทุกคนนะเจ้าที่อ่ามาส่งเกมเป็นกำลังแรงกายแรงใจช่วยพอคลิปแม่ยายแมวจนจบเด้อ ก็ถ้าคนไหนชื่นชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงกายแรงใจให้แม่ยายแมวตัวนะเจ้าเดี๋ยวจะได้มีแฮงไปซ้อหาทำคลิปให้เปื่อนๆเฮาได้พอได้หันกันนะเจ้า ก็ขอบคุณทุกกำลังแรงกายแรงใจเลยเด้อจ้า ขอบคุณจ้า